สบายดีทักทายสบายดีมาพี่น้องเ,เพื่อนทางช่อง YouTube จิตกบพีใช่เนี่ยพี่น้องเมือ่อวานมีเพลงใหม่พี่น้องเนาะมีเพลงใหม่จะมาอ่านำเสนอนำเสนอให้พี่น้องได้ฟังแล้วเนาะก็คือเพลงของเองื้อยของจิตเองพี่น้องเป็นเพลงซื่อว่า สาวทหารอกหักนะครับเนาะสาวทหารอกหักเป็นเพลงสไตล์ลูกทุ่งบรรณาแบบลาวๆเนาะเพลงสไตล์สซบะลาวอะไรแบบนี้นะฝากทางพี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวให้ช่วยกดติดตามชมเพลงสาวทหารอกหักของเอื้อยบอรจิตรเดอร์พี่น้องเด้อซึ่งเนื้อหาของเพลงจะเป็นอะไรนั้นเบอรจิตจะไปให้พี่น้องได้ติดตามชมกันเนาะตัวอย่างชึ๊บๆนั่งๆเนาะแบบตัวอย่างนิดๆหน่อยๆสำหรับเพลงสาวทหารอกหัก ซึ่งผลงานเพลงนี้ก็เป็นการตัดต่อและถ่ายทำมิวสิกอันของบอจิตเองพี่น้องเนาะของบอจิตเองถ่ายทำตัดต่อเนาะลงใงช่อง YouTube ของไอ้ลำชวนซาดลำชีพี่น้องเนาะประมาณนี้เรื่กระฝากช่วยรับติดตามเนาะติดตามชมตัวอย่างกันเลยพี่น้องเพลงชาวตาลปกหันปรับเนาะติดตามชมเลยพี่น้อง ผ่านไปก็คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆจากเพลงสาวทหารอกหักนั่นเองพี่น้องจากกระช่อง YouTube ของลำเชิญสาอาดลำชีห้องโดยเดาบุรพานะพี่น้องเลื่อยของบุจิตเองพี่น้องบางพี่น้องวัตถุกุศลชวนเข้าปฏิตามให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเพลงใหม่ที่ห่างเปล่อยไปนี่แหละพี่น้องสำหรับเพลงสาวทหารอกหักพี่น้องจะได้กระแฟรพี่น้องวัตถุกุศลที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้นะพี่น้อง ช่วยไปสนับสนุนผลงานเพลงของเอื้อบัจินเนปน้องแต๋บัวลพาสาวอุทานอ,อกครับมาพี่น้องเนาะ